HacLiT。
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้อยู่กับ Princess Connect Re:Dive กับการเปิดหาฮิโยรินะครับวันนี้ฮิโยริ Princess มาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปิดกันเลยมา โอ้โหนี่เข้าสดๆร้อนๆเลยนี่มาแล้ว Princess Face นะ ฮิโยริ Princess เพื่อนใหม่มาแล้ว
燃え上がれ、この気持ち。
บอกเลยมันเดี๋ยวมันจะมีอีกหลาย Princess เก็บครบเก็บให้ครบ <laughs> เดี๋ยวนะมันมี Princess อะไรมั่งนะที่ผมได้มาตอนนี้เปโกลีน Princess ยุย Princess เนาะอันนี้ Princess เนาะอันนี้ Princess เปโกลีนไอโคโคโร Princess แล้วก็มี น่าจะมีเท่านี้อยู่มั้ง มี Princess อยู่3ตัว นะครับ ซึ่ง อันนี้น่าจะเป็นตัวที่4แล้วก็มันจะมี เดี๋ยวจะมีอันนี้อีกมีเล Princess เดี๋ยวก็มีแคล Princess ก็จะมาอีก นะครับก็ประมาณน่าจะ6ตัวมั้งที่จะน่าจะหลักๆที่จะมี Princess เนาะ โอเค เปิดนี้เป็นการประเดิมชัยใน roll แรกก่อนนะเอ้ยมา Princess Face ฟรีครั้งหนึ่งด้วย ถ้า เดี๋ยวนะผมขอไปหา วิธีปิดไอ้นี่ก่อน มา เดี๋ยวเราจะมาประเดิมกันที่ roll แรกเลยนะเรามีอยู่ที่ 70,000 เพชรเนาะโอเคงั้นลุยกันเลย มา roll แรกไม่เอานะมา roll แรกไม่เอานะ
仲間が増えますよ。
<laughs> มา roll แรกมันจะไวไปละ ถ้ามา roll แรกเลยก็ดีแต่ไวไป ยังไม่ได้นะยังไม่ได้ ดูดิเราจะเสี่ยงกันทั้งหมดกี่เพชร ผมก็เปิดเรื่อยๆนะไอ ฮิโยริเนี่ย เฮ้ย ลุงสองด้วย
おめでとうございます。
โลสองก็ลุงเลย โอ้โหลุงสองตัวโอ้โหโลสองลุงสองตัว คุรุมิ โอเคอลิสะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ โยริ มิสกิแล้วก็โอเค นีนอนประเดิมต่อเนื่องต่อเนื่องโอ้โหลุงต่อเนื่อง
おめでとうございます。
โอ้ไม่ตัวตกไซมัด มาไหน โล7ตัวที่7 เร็วเร็วเร็ว อาคาริ ฮิโยริ ซูซูเมะแล้วเอายังโยริแล้วก็ นางฟ้าแห่งเอ้า ไม่ใช่ <laughs> โยริไอ้นี่วาเลนไทน์ ไม่มีตัวนะอันนี้เพิ่งได้เนี่ย โอเค แปลว่าไอ้นี่ไม่มีโหลดแล้วด้วย ไปแล้วได้อยู่ มาตัวต่อไป ผมไม่ลุงแล้ว คือเปิดตู้ princess เนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราจะได้ princess ตัวอื่นด้วยนะ
素敵な仲間が増えますよ。
ซึ่งใครรอเปิดตู้นี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ลุงตัวที่8มาละ มิซาโตะ จิกะ ส่วนใหญ่ ไอ้ลุงที่มันไม่มากับ ไอเนี่ยลุงที่มาตอนแรกมันไม่ได้โชว์แปลว่ามันน่าจะได้ละ ประสบการณ์จากการเปิดกาชามาทั้งหมด100 กว่าโล <laughs> เอาชิสตาน่า เราต้องมาดูตรงนี้อะไรไหม ต้องมาดูหน้าฮิโยริก่อนฮิโยริมานะมา อยากได้มากเลย skill เนี่ยลบพลังป้องกันเนี่ยโอ้โหเป็นเล่นมันจัดตัว princess นี่โหดทุกตัวนะ เอาลุงมาแล้วรอบนี้ เป็นไง
おめでとうございます。
จะได้หรือไม่ ตัวที่2โอ้โห ตัวที่2นะลุ้นให้ได้กัน โอ้โห ลิโน เฮ้ยฮิโยริปั้น6ดาวก็ยากแล้วนะตัวเองเรามีถึงการันตีอยู่แต่อย่าถึงเลย มันไม่ดี ยังไม่มีเปิดตู้อื่น <laughs> โอ้โห70 โลแล้วอะมิตรภาพเรา ไม่มีเลยเหรอ ขอนะขอ
にゃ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 
เนี่ย
負けないよ。
ขอนะขอมาเถอะ นะ เป็นสีแก่บ้านเมือง ไอ้ตรงนี้ไม่
素敵な仲間が増えますよ。
พอมันไม่ลุงแล้ว ไม่ชอบเลย โอ้โหสคริปต์ โอเคลุงตัว8 7แล้วก็ เอายังเหรอยังไม่7 R O E โอ้โห แม่งเลยได้แต่ตัวที่ยังไม่มี
学院生活は厳しい ですが、
ได้ R O E มาครับ
頑張ります。
โอ้ตัว ร่างนี้ก็เก่งอยู่ร่างนี้เก่งอยู่ ร่างนักเรียน แต่ ปัญหาคือเราอยากได้ไอ้นี่ไง ยุยไอ้ไม่ใช่ยุยฮิโยริ princess โอ้โห เนี่ยมันมี princess 3ตัวเนี่ยฮิโยริเป็นตัวที่4มาเถอะ ถือว่าขอ โอ้โหลุง2มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันต้องมาแล้ว1 2 3 4 6 7มาแล้วจังหวะนี้ต้องมา ตัวอีกตัวหนึ่งมา ต้อง อี ยังไม่มาอีกขอนะครับขอมานะเพราะว่า ถ้ามันการันตีเนี่ยมัน300 โลเลยนะ300 โล นะขอนะมา120อ่ะเนี่ย โลที่120คือลุงออกบ่อยนะ แต่ออกตัวที่ไม่อยากได้ ไอบางตัวที่มีไอบางตัวที่ยังไม่มีก็ยังพอเข้าใจแต่ตัวที่มีแล้วเนี่ยออกมาทำไม
A few moments later.
ถ้าภายใน 3-4 โลเนี่ยถ้ามึงยังไม่มาเนี่ย จะด่านะ อ่ะลุงอ่ะแต่เขาคงไม่ใช่หรอกไม่ใช่ฮิโยริหรอก ไม่ใช่หรอกบอกเลยมันไม่ใช่หรอก มันไม่ใช่ฮิโรริ พูดไปก่อน มันไม่ใช่หรอก แหมพอบอกว่าเหลืออีก4โลจะด่าให้นี่ ก็ คงไม่ใช่หรอกอาจจะมาโลที่4พอดี มาโลสุดท้าย ไม่มันก็ไม่ใช่จริงด้วย โอ้ยคลิปนี้เปิดนาน ถ้ามึงออกโลนี้กูจะด่าให้ โอเคถือว่าคุยกันได้ แล้วแม่งก็ไม่ออกด้วย ถ้าออกโลสุดท้ายนะ ผมด่าจริงอะ โอ้ ตัวอะไรอีกเนี่ย แล้วแม่งไม่ได้ แล้วก็สรุปการันตี
困ってる人みんな私が助けちゃうよ。
ถ้าเอามาเล่นแล้วไม่เก่งนะ ก็รวมไปทั้งสิ้นนะครับ 45,000ถ้าตัดไอโลฟรีไปก็ประมาณ 1,500 ใช่ไหมลบออกไปก็เท่าไหร่ 4,400 500 นะครับ เอ้ย ถูกปะวะ หรือ 4,000 ถูก <laughs> คือถามว่ามันต้องกดขนาดนี้ไหมไม่ต้องก็ได้ แต่มันถึงขนาดนั้นแล้วก็ไปให้สุดแล้วกัน คือถามว่าร่างนี้มันเก่งไหมเก่งครับ เก่งเก่งมากด้วย จะพูดให้มันเวอร์ก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ยังมีความเก่งของมันเพราะว่า Princess เนี่ยตัว Princess อย่างที่เรารู้กันว่ามันเก่งอยู่แล้วระดับ S ทุกตัวนะครับ tier S ทุกตัวก็จะมีแค่โคโคโรที่เป็น S เลยนะครับที่แบบ ต้อง must have ต้องมีติดทีมไว้ติด ID ไว้อะนะมันจะเป็นตัวที่เก่งสุดๆทุกคนคิดว่าผลึกมีเท่าไหร่กัน
旅の準備を整えて、
คือผมล่าสุดเนี่ย
より充実した冒険をいたしましょう。
ผมจำได้ว่าผมใช้ ไปเกือบจะหมดละ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหลือเท่าไหร่แต่ มาดูกัน300โลที่ผ่านมา ผลึกเราจะมีเท่าไหร่เพราะอันเนี้ยผมจะไว้ไปแลกเป็นทรัพยากรให้กับตัวละครต่างๆนะตัวละครที่เล่นอยู่ก็จะมาอัพให้เป็นหลักๆนะครับ เรามาดูกัน1 2ชุบโห 1,800 1,800มีแลกไปเลย ให้มัน4ดาวอีก20เอง แลกไปเลยมี RE ฮะ เดี๋ยว ถามอย่างหนึ่ง ไอเศษที่เหลือนี่มันมาจากไหน เพิ่งได้ตัวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว เหมือนเราจะมีเรื่องที่ต้องคุยกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวนะไอฮิโยริอยู่ไหนวะฮิโยริอยู่นี่ อัปเกรดไป4ดาวปกป้องทุกคน ด้วยพลังนี้เอง
これがプリンセスフォームの力。
ปกป้องทุกคนนะแลกกับ เพชรแค่ 45,000 เองแลกกับเพชรแค่ 45,000 มาหา ROE ก่อน ROE เพิ่งได้แต่ทำไมเศษมันเยอะก็จัง ไม่อันนี้ไม่ทราบแต่อัพไปเลย แล้วได้ทั้ง RE แล้วก็อีกคนหนึ่งอะชื่ออะไรวะ RE แล้วก็อีกคนนี่ อันนี้เป็นร่างไหนอะ โอเคร่าง GA รู้นะครับ เป็นร่างเดียวกัน เนี่ยเสื้อนักเรียน แต่ RE มันจะมีสองชุดเนาะก็คือ ชุดที่แบบไปเที่ยวแล้วก็อยู่โรงเรียนนี่เราจะมาดูอะไร ก็สรุปรวมๆไปนะครับตู้นี้ที่เราได้กันไปก็จะมี ฮิโยริที่แลกการันตี RE RE แล้วก็ตัวใหม่นะตัวใหม่แล้วก็จะมีนี่ โยริวาเลนไทน์แล้วก็มี นี่ลิน แล้วก็ยังมีอะไรอีกเอ่ย ลินแล้วก็เจลุ แล้วก็ ไม่น่าจะหมดแล้ว นะครับที่เหลือก็ตัวซ้ำๆนะ ที่เหลือตัวซ้ำ ไม่มีอะไรเลย มันมีอะไรดีเลย เสียไป 40,000 กว่าเพชรต่อไปฟาร์มอีก
近頃
ก็
少年を近くに感じていると
ผมว่าน่าจะ
力が溢れて止まらないんだ。
ไม่น่าได้เปิดยาวๆตู้อะไรต่างๆน่าจะไม่ได้เปิดยาวๆแล้วเอาไว้เจอกันต่อใน
恋？いや。
Princess ตัวหน้าเลยละกันหวังว่ารอบนั้นยังจะให้มันพอการันตีแล้วก็ไม่ต้องกดให้ได้แบบไม่หลุดการันตีแล้วกัน เอาง่ายๆให้ไม่ถึงการันตีให้มันออกก่อนละ หวังว่าตู้หน้าจะได้ดีกว่านี้นะครับโอเควันนี้ขอตัวลาแล้วใครชอบเรื่องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับผมวันนี้ขอตัวลาแล้วเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
I never thought I'd feel like this. Feel like, feel like this. Feel like I never thought I'd feel.